เดี๋ยววันนี้ครูจะสั่งงานนักเรียนเป็นการแสดงละครสั้น 20 คะแนน ให้นักเรียนทำให้เต็มที่ให้สมกับคะแนน 20 คะแนน
ทำยังไงกันดีวะ
กูว่าทำเรื่อง Five Nights at Freddy's แบบที่พี่คนนั้นทำดีวะ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูนึกออกแล้วไอ้เพื่อน เฮีย
เหี้ย20 คะแนนเต็มไปเฟิร์ส
ขนาดทำงานส่งอ่ะพวกเรายังทำได้กันขนาดเนี้ย กูว่ากูเริ่มชอบงานแนวนี้แล้วว่ะ เราไปเรียนนิเทศกันปะ
มึงต้องมี port เจ๋งๆนะเว้ย
ถ้างั้นอ่ะเราไปแข่งกับประเทศกัน ถ้าได้รางวัลชนะเลิศอ่ะ ยังไงเราแม่งก็เข้าคณะนิเทศได้ว่ะ เออ การแข่งระดับประเทศมันต้องมี7 คนนะเว้ย
คือกูว่าถ้าเพิ่มอีก3 คนกูว่ากูพอรู้จักอยู่นะเว้ย เนี่ยไอ้อ้ำนักแสดงชื่อดังแถมบ้านมันนะรวยสัสๆและนี่น้ำใจ ไอเนี่ยเขียนบทโคตรเก่ง ส่วนเนี่ยไอโต้แค่ชอบดูหนังเฉยๆ
เหนือทำไมมึงจริงจังจังวะ
ก็กูอยากเข้านิเทศตั้งแต่เด็กๆแล้ววะ
กูไม่คิดว่าคนแบบมึงจะมีความฝันเลยนะเว้ย
โอ้โหมึงก็พูดแรงไปเฮียคนอย่างกูก็มีความฝันวะวะ
แม่ครับสรุปงานที่ ผมคุยกับแม่แม่จะให้ผมไปอยู่กลุ่มไหน
แกก็ต้องเลือกกลุ่มที่ดีที่สุดสิ
กูว่า งานนี้กูจะไม่ทำแล้วว่ะ
ไอ้เฮียที่ทำมาทั้งหมดไม่มีค่าสำหรับมึงเลยใช่ปะ
ที่ผ่านมา จะเร็วจะช้า
ไอ้กูมึงทิ้งพวกกูมาอยู่กลุ่มที่เหี้ยอย่างเงี้ยนะ
ภาพวันที่เคย ฉันรู้สึก ว่ายังมีฉันและเธอเสมอไม่ว่าดวงใจจะเจ็บช้ หากความทรงจำยังคอยย้ำให้คิดถึงเธออยู่ จะทำสักเท่าไหร
ฮัลโหลแม่ ผมกำลังจะกลับบ้านแล้วนะ
ภูมิ กูรู้แล้วนะว่ามึงแอบใส่ชื่อเหนือแทนตัวมึงอะ มึงไม่รักตัวเองเลยใช่มั้ย งั้นมึงกับกูตัดขาดกัน
ไม่น้อยถ้าฉันได้เจอเธอ คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอก็รอฉัน และคงดีไม่น้อยถ้าฉันได้เอ่ยคำนั้นฉันคงไม่เสียดาย ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป จะเอ่ยคำในหัวใจ ถ้าเธอจะเดินออกไป ห่างออกไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่เอ่ยคำใด ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันยังวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป จะเอ่ยคำในหัวใจ You got me misunderstood, but at least I look this good.